คนใดใช้ชื่อไทยอยู่ ยังเฝ้าคิดทำลาย สิ่งไทยไปให้คนไทยเช่นทาสของ คนใดยุยงปลุกปั่น คนชาติอื่น ชาติเดียวกันเขาลืมคนแล้ว ได้สินทรัพย์เจือจางก็ ไทยยังเป็นชาติเดิม ได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู สู้เมื่อศัตรูโจมตี ไม่เชื่อใคร ได้ก็แต่ยังฟัง ต้องปล่อยสิ่งไทยไป ประเพณีของไทยไม่ต้องการ
หน้าที่ผบ.ร้อยแทนผบ.ร้อยเดิมซึ่ง ป่วยต้น ก่อนหน้าวันหนึ่งก็ช่วงบ่ายพี่น้องเขาก็คงจะนำใหญ่เขาเริ่ม 9:39 น.นะครับ เป็นการสู่ทำเนียบบนถนน9สาย ทีนี้ มากกว่าคนอื่นเขา พี่น้องบางส่วนเราก็เดินทางพื้นที่การชุมนุมครั้งนี้ก็จะใช้บนถนนราชดำเนินด้านนอกนะครับด้านนอกรั้วครับตอนนี้ก็กำหนดว่าอยู่บน ถนน50 ร้อย สาที่ตั้งศาลากลางตามแผนเผชิญเหตุเหมือนเดิม คือการยืนรักษาแนวที่ประตูที่1และประตูที่2ด้านหลังอยู่ตรงข้ามกันที่3จะได้โน้ตอยู่ที่นี่ก่อนถ้ามีสถานการณ์ก็คงจะต้อง สองนายก็จะทำหน้าที่ ยืนประจำ นะครับ ก็เดี๋ยวผบ.ร้อยจะชี้แจงจัดการ ไปเข้าได้ สามผัดกำลังสวย3ชุด นะฮะ ทำหน้าที่